ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับไปดูพฤติกรรมของชาวต่างชาติกันหน่อยนะครับก็ยังคงเป็นข่าวแทบจะรายวันเลยครับเพราะว่าล่าสุดไปมีกรณีที่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยไปเตือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับว่าไม่ให้สูบบุหรี่ภายในรถแต่สุดท้ายเกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้ครับ นี่เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ครับเผยให้เห็นชายชาวต่างชาติคนหนึ่งรูปร่างนี่ใหญ่เลยครับกำลังใช้มือกดที่ศีรษะของชายคนหนึ่งและก็ยังที่จะพยายามขึ้นไปทับร่างของคนขับรถแท็กซี่ป้ายเขียวคนนี้ครับที่ก็พยายามเปิดประตูหนีออกจากรถเพื่อออกมาขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ เหตุเนี่ยเกิดบนถนนเทพกษัตรีฝั่งขาเข้าเมืองภูเก็ตในเขตอำเภอถลางครับซึ่งก็ยังพบว่ามีรถอีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าถูกชนท้ายอีกด้วยครับ ซึ่งภายหลังตำรวจได้ควบคุมตัวทั้งสามฝ่ายนะครับมาที่สถานีตำรวจภูธรถลางครับ โดยคนขับรถแท็กซี่ก็เล่านะครับว่าตัวเขาเนี่ยไปรับนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้มาจากสนามบินภูเก็ตเพื่อที่จะส่งไปยังโรงแรมครับ แต่ทีนี้ครับพอขับรถออกมาระยะหนึ่งชายต่างชาติได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบเขาก็เลยแจ้งเตือนว่าไม่ให้สูบบุหรี่ในรถนะครับก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความไม่พอใจ จากนั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ข้ามจากเบาะหลังมาแล้วก็ใช้มือรัดที่คอโดยที่ยังไม่สนใจเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยรถยังจอดไม่สนิทด้วย ก็เลยทำให้รถถลายไปชนกับรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้าแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ มีการถ่ายคลิปได้ดังกล่าวเนี่ยนะครับ โดยเจ้าของรถที่ถูกชนและเป็นคนที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือคนขับแท็กซี่ออกออกมาบอกนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยชาวต่างชาติก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดครับ
ทางทางผมก็ได้เรียกค่าเสียหายนะครับผมที่ที่รถเสียหายตรงนั้น ซึ่งทางทางทางฝรั่งเขาก็ยอมยอมชดใช้ให้นะครับผมทั้งแท็กซี่ตรงนั้นแล้วก็รถด้านหน้าของผมเองตอนนั้นครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการทางยุติธรรมของทางที่ตำรวจนะครับ
ขณะที่ตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจกับชายชาวต่างชาติดังกล่าวนะครับเบื้องต้นก็คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการเมาสุรานะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้จะถึงขั้นต้องนำไปพิจารณาในการเพิกถอนวีซ่าอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอ้โหก็เกิดเหตุกันอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับกรณีถ้าเกิดว่าไปดูในเพจ Facebook ของสถานีตำรวจต่างๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ครับ
อัปเดตกันแทบจะรายวันและวันหนึ่งหลายโพสต์ด้วยเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปดูในเพจของสถานีตำรวจภูธรป่าตอง
อืม ครับ
ค่ะ
เอาแค่ในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมา
อืม
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งเรื่องของการไปจับกุมคนอยู่เกินวีซ่าที่เรียกว่า overstay อย่างน้อยๆ
เออ ครับ
สามสี่ กรณีนะครับ และยังมีกรณีเมาแล้วขับอันนี้หลายกรณีมาก
อืมอืม
ค่ะ
ตำรวจไปตรวจแล้วก็ไปเจอว่ามีการดื่มสุราขี่รถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
มันอาจจะยังไม่เกิดอุบัติเหตุก็จริง
อืม
แต่มันผิดกฎหมายและอาจจะนำไปสู่ความสูญเสียแล้วก็อุบัติเหตุได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นโจทย์สำคัญแหละนะครับ
ค่ะ
อืม
จะแก้ไขปัญหายังไงเพราะมีข่าวกันรายวันแบบนี้เลย
ครับ
ค่ะที่จังหวัดภูเก็ตก็นำเสนอมาต่อเนื่องนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็มาโอ้โหก่อคดีหลายคดีอย่างที่คุณเชอสารเล่าไปว่า
ครับ
ในแต่ละวันเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีไม่เพียงพอถ้าเทียบกับจำนวนนักท่องเที่ยว
อืม อาใช่
ใช่
ที่เข้าไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตจริงๆนะคะ
ครับเราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจว่าอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกันนะครับ